ปัจจุบันกรมทางหลวงอยู่ระหว่างดำเนินงานโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร โดยในรอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลงานดังนี้ การก่อสร้างงานโยธา ขณะนี้แล้วเสร็จ ยี่สิบ สัญญา จากทั้งหมด ยี่สิบห้า สัญญา ส่วนอีก ห้า สัญญาที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง ได้แก่ สัญญาที่ หนึ่ง พื้นที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับ สี่ สะพาน เพื่อรองรับการจราจรจากถนนกาญจนาภิเษก ทิศทางจากอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ทิศทางจากจังหวัดสุพรรณบุรี และทิศทางจากบางแค กรุงเทพ เพื่อเข้าสู่ด่านบางใหญ่ รวมถึงรองรับการจราจรที่ออกจากด่านบางใหญ่ สู่ถนนกาญจนาภิเษกทั้งสองทิศทาง ปัจจุบันคงเหลืองานเก็บรายละเอียดเล็กน้อย ผลงานรวมคิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่หกเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญาที่ สอง พื้นที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับ เพื่อรองรับการจราจรจากถนนรัตนาธิเบศร์เข้าสู่ด่านบางใหญ่ และรับรถที่ออกจากด่านบางใหญ่สู่ถนนรัตนาธิเบศร์ ปัจจุบันคงเหลืองานราวสะพานและงานปูแอสฟัลต์บนสะพานขาออกสู่ถนนรัตนาธิเบศร์ รวมถึงงานเก็บรายละเอียด ผลงานรวมคิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญาที่ สี่ พื้นที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร ระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร และก่อสร้างสะพาน สอง แห่ง ความยาวรวม สองพันห้าร้อย เมตร ปัจจุบันเหลืองานเก็บรายละเอียดเล็กน้อย ผลงานรวม เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่แปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญาที่ สิบสอง พื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ระยะทาง ห้าพันเจ็ดร้อย เมตร เป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร และสะพาน ห้า แห่ง ปัจจุบันเหลืองานปูแอสฟัลต์บนสะพาน การก่อสร้างสะพานหนึ่งแห่งขาเข้า บริเวณกิโลเมตร สี่สิบสอง และงานปรับระดับความสูงช่องลอด บริเวณเทศบาลเมืองนครปฐม ผลงานปัจจุบัน เก้าสิบจุดศูนย์สองสามเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญาที่ สิบหก พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม และอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด สี่ ช่องจราจร ทิศทางละ สอง ช่องจราจร และงานก่อสร้างสะพานข้ามทางหลวงชนบท ข้ามทางรถไฟ และข้ามคลองชลประทาน ปัจจุบันเหลืองานเก็บรายละเอียด เพื่อเตรียมส่งมอบงานระบบ ผลงานปัจจุบัน เก้าสิบห้าจุดเก้าศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาทั้งโครงการเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น เก้าสิบแปดจุดแปดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านการก่อสร้างงานระบบขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินงานในพื้นที่ แปด ด่าน ประกอบด้วย ด่านบางใหญ่ อยู่ระหว่างถมทรายรองพื้น และงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลัก และถนนภายในอาคาร รวมถึงการก่อสร้างอาคารต่างๆภายในด่าน เช่น อาคารควบคุม และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารศูนย์ควบคุมจราจรกลาง หรืออาคาร ซี ซี บี และงานระบบส่วนอื่นๆ ด่านนครชัยศรีอยู่ระหว่างถมทรายรองพื้น และงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลัก และพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณหลังด่านชั่งน้ำหนัก รวมถึงการก่อสร้างอาคารต่างๆภายในด่านและงานอื่นๆ เช่น ระบบระบายน้ำ งานเสาไฟฟ้าส่องสว่างไฮแมส เป็นต้น ด่านศีรษะทอง อยู่ระหว่างถมทรายรองพื้น และงานผิวจราจรคอนกรีตของถนนทางหลัก รวมถึงก่อสร้างอาคารต่างๆ เช่น อาคารควบคุม และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารด่านชั่งน้ำหนัก และงานระบบที่เกี่ยวข้อง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ปัจจุบัน งานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลัก และพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างงานถมทรายรองพื้น และงานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนรอบข้างอาคาร และการก่อสร้างอาคารต่างๆ รวมถึงงานระบบที่เกี่ยวข้อง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก งานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลัก และพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง รวมถึงอาคารและงานระบบส่วนอื่นๆ ด่านท่ามะกา งานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลัก และพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารต่างๆภายในด่าน รวมถึงงานระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ด่านท่าม่วง งานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลัก และพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม และอาคารด่านเก็บค่าผ่านทาง อาคารสถานีตำรวจทางหลวงย่อย อาคารปฏิบัติการซ่อมบำรุง และอาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย เป็นต้น ด่านกาญจนบุรี งานผิวจราจรคอนกรีตบริเวณถนนทางหลัก และพื้นที่จอดรถบรรทุกบริเวณด้านหลังด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง รวมถึงอาคารต่างๆภายในด่านและงานระบบ ภาพรวมการก่อสร้างงานระบบทั้งโครงการเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น ห้าสิบแปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบันกรมทางหลวงยังคงเปิดใช้ชั่วคราว ช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ถึงด่านกาญจนบุรี ระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ทุกสุดสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาของวันศุกร์ ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันอาทิตย์ เปิดให้เข้าออก สอง จุด ได้แก่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรี อนุญาตเฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้น สำหรับภาพรวมโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี กรมทางหลวงคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดสายทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด